ท้องดำท้องเหลืองไปเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ลอยอีกแล้วเด้อพี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อ ควายคอกควายเพิ่นครับซึ่งก็เป็น ทายาทของควายดังก็สิเป็นการอัปเดตลูกชายของไอ้เจ้าตาเพชรของคุณพ่อบ้านโนนสะเหลาร้อยพี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งเลยครับนี่เจ้าของเราเกี่ยวหญ้าไว้บักหลายเราอยู่ฟาร์มพอดีเลยพี่น้อง ไปครับไปเบิ่ง ไปหาเจ้าของแล้วก่อนครับเราก็สิไปเบิ่งลูก ของเจ้าตาเพชรตัวแรกนี่สิงามส่ำใด นี่เจ้าของเราก็ถ่ายเรียบร้อยอยู่นี่ล่ะพี่น้องครับนี่ เอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาแนะนำชื่อเพิ่นรู้จักไหมครับ
พ่อถินครับพ่อถินขาวเขียวบ้านโนนสะเหลา
พอ ตำบล
ตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียว
เป็นเจ้าของควาย
จังหวัดชัยภูมิ ครับ
เจ้าลูกไอ้ตาเพชรแม่นบอกคุณพ่อเจ้า
ครับครับ
เป็นตัวแรกเลยตี
นี่ตัวแรกของลูกเจ้าตาเพชร
ใช่ตัวใดตัวผู้นั่นตี
ตัวผู้ครับ
โอ้เอิ้นเพิ่นมาพี่ดูคุณพ่อเจ้าเข้าไปผมอยู่ทางนอกเอง
เอ้ยเอ้ย อันนี้เดี๋ยว
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกชายตัวแรกของเจ้าตาเพชรว่าสิสมคำล่ำลือบ่
แต่เก่ามันเดินมาดีๆนะ
อันนี้ติคุณพ่อมันตามแม่เพิ่นเด่นบ่เนี่ย
มานี่มา มาพี่มา ออกมาพี่มา
โอ้แม่ก็ตัวใหญ่เด้เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนี่อายุหลายปานใดคุณตาเนี่ย
อ้าวได้ลูก แล้วสองตัวแล้วสามตัวขาท้องนี่ได้7 เดือนแล้ว
ตามตัวค้าท้องเนาะ
ครับ
ก็สิประมาณ 6-7 ปีแล้วล่ะเนาะซ้อมเบิ่งเนาะ
พูดละสีว่างนั่นละ
ความสูงได้ลูกจากเทียบบ่ครับแม่เพิ่นนี่
ยังบ่วัดจากเตี้ย
โอ้แต่ว่ายาวเนาะ
มีแต่เลี้ยงอย่างเดียวเลยบ่วัดบ่แทกบ่ขาอย่างเลย
เลี้ยงอย่างเดียว มาอยู่น้ำเจ้าตั้งแต่เป็นสาวพุ่นแล้วว่าติเนี่ย
ครับเป็นไอ้ สาว นั่นละสาวใหญ่เติมละ
สาวใหญ่เติบ
สาวพ่อทับละผมมาเลี้ยง
โอ้ 2-3 ปีอะเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ให้ลูกงาม
นี่ครับ
ลูกเพิ่นเนี่ยคือเป็นลูกตัวแรกของเจ้าตาเพชรอะพี่น้องเบิ่งไปดึงมาเมตตาผลดมผู้สาวอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ <laughs>
ตาเพชรเอ้ยโอ้
อันนี้เดี๋ยว
ท่านตั้งซื้อบ่ตาลูกตาเจ้าตาเพชรเนี่ย
เอา
สิตั้งว่าจังได
ซื้อเจ้าเหนือเพชร
เจ้าเหนือเพชร พี่น้องก็ค่อยอัปเดตเบิ่งในเฟซในอย่างเด้อค่ะเราลงไปพี่น้องแต่ว่าตอนนี้พุ่นติดผู้สาวแล้วพี่น้อง
<laughs> ติดผู้สาวอยู่
เจ้าเหนือเพชรนี่อายุจากปีคุณพ่อ
แต่เก่าเอื้อนมากับมารถแล้ว
อายุจากปีแล้วเนี่ย
อันนี้เด้อเด้อ
มือตา
อันนี้เด้อ
เจ้าตาเพชรอายุจากมือจากปีแล้ว
นี่
โอ้น่ะเหนือเพชรว่าดิ
ได้ขวบปีบางวันที่18
ได้ปีหนึ่ง
ขวบปี
เดือนธันวาติ
เดือนธันวา
โอ้ผมก็ได้ปีเดียวเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูครับหัวอู
ครับ อัน้นี้มา
หน้าตาแม่
อันนี้
ปาดความสูงได้ท่อแม่เราแม่พี่น้อง เจ้าเหนือเพชรของลูกเจ้าตาเพชร ผมก็พากผิดพากถูกแล้วพี่น้องมันเพชรคือกันมันลง
มันก็แทงดังไหมมันเลยพอไอ้ ท่านรู้จักเสียกจากเขาอย่าง
โอ้ อันนี้เจ้าเหนือเพชรได้พี่น้องพูดนะอายุปีเดียวเบิ่งครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาดู
มาพี่แหละมาให้บรรทายให้
ลูกชายตัวแรกของเจ้าตาเพชรได้พี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะโอ้ยเบิ่งหน้าตาล่อเราเอากันเลยครับแข้งขาใหญ่เบิดเลยบ่ตานี่
โอ้ยแจ้งขา ฟันขาสร้างสร้างน้อย
บอกครับพี่น้องเบิ่ง เจ้าตาเพชรกับเพิ่นก็เป็นเหล่าเบิ่มเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นลูกตาเพชรอีกเทียนึงเด้อครับนี่
หลาน
เป็นหลาน
พ่อเบิ่ม
เนาะ
หลานพ่อเบิ่ม
โดยพันธุกรรมถือว่าเป็นหลาน
พ่อเบิ่ม
พันล้านนี่ครับเบิ่งเอาเป็นตัวผู้ครับนี่อายุ1 ปีผมก็ครบปีนะครับเบิ่งหันในเบื้องท้ายเบื้องหน้าเบื้องอย่างเบิดเลยครับนี่ อย่างงามครับเป็นลูกตัวแรกครับของเจ้าตาเพชรบ้านโนนสะเหลาเพิ่นเนาะพี่น้อง ผมก็จะเป็นน้ำให้เบิ่งว่าเพิ่น เจ้าตาเพชรเพิ่นไทยทอดพันธุกรรมให้ดีบ่จังคอกนี่ของเรานี่เป็นตัวแรกเลยครับ อยู่บ้านเดียวกันเลยได้ทับก้อนหมูเล่นบ่ตาเจ้าอะ แต่ว่าควายในคอกก็หลายตัวอยู่เป็นบ่ตานี่
3-4 ตัวครับ
3-4 ตัว ไอ้เจ้าเนื้อเพชรนี่บ่ปล่อยบ่คุณพ่อเนี่ยบ่อยากปล่อยติ
คันได้ราคาอาจสิปล่อยอยู่
เนี่ยบ่เอาไว้ถ้าเบิ่งความงามความใหญ่หรือ
มันอยากได้เงินแล้ว
ว้าย
คันได้ราคาก็สิปล่อย
เอาค่อยสอบถามแล้วเนาะ เนี่ยครับคลิปนี้
ผู้ใดสนใจก็อาจสิปล่อยไปเรื่อยๆละ
ครับแต่ว่า
ได้ราคาปล่อยฮอดแม่ฮอดหยังพุ่นสมแม่สาวก็สิปล่อย
เนี่ยสิปล่อยเบิดเลย
ปล่อย
เอาบ่เลี้ยงไว้แต่เอาควายงามตัวละ3 ล้านคือเพิ่นติ
คัน นั่นก็สิไปหา เอาไปเรื่อยแล้วก็ได้ราคาก็ไปเรื่อยๆละหาเงินเนาะ
เอาเบิ่งเรื่อยๆเอานี่สไตล์คล้ายๆในห้อยเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดสนใจผู้ใดเว้าราคาถูกใจเราสิเปิดอยู่แต่ว่าเราบ่ทันบอกราคาโทรมาสอบถามเอาเนาะตาเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรติดต่อสอบถามบ่ครับ
โอ้เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะบัด
เดี๋ยวสิลงให้ใต้คลิปเด้อพี่น้องครับนี่เบิ่งดูเพิ่น
ใต้คลิป
เพิ่นบ่ย่านกล้องนี่พี่น้อง
บ่ย่านมีแต่คนมาถ่ายรูปเอาดิมีแต่ย่างมาหา มักหลายกันกับกล้อง
พันธุกรรมเพิ่นดีครับเราก่อเพิ่นบ่แคะคนเนาะพี่น้องเนาะ
กระบาลหัวกว้างกกเขาใหญ่
อ้วน
เขาใหญ่ดี
เบิ่งหน้าตาชัดๆดูครับเบิ่งความรอเหล่าดู เป็นจังไดครับอนาคตพอพันธุ์ดิ
เป็นตาพอเป็ดพอฟันได้บ่เมื่อผู้ใดสนใจก็มาติดต่อเอา
ผู้ใดสนใจมาเว้า
มาเบิ่งมานั่นเอามาเบิ่ง
เว้าเขาพร้อมเว้าถึกราคาพอกันได้เอาเลยหมดตา
ครับ
นี่อนาคตพอพันธุ์ได้แน่นอนพี่น้องครับตอนนี้แค่ปีเดียวความสูงนี่ประมาณเท่าใดแล้วไม่มีแม่130แต่ทันได้บ่
ท่านได้บ่130
สูงเราเด้พี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาวด้วยครับว่า อันนี้ครับเป็นคลิปแรกของคอกเราเนาะตาเนาะ
ซ้ำขาสร้างน้อยละ
เอา
ว่ามันยังขา
เป็น
ใหญ่ดีโพด
เป็นการให้เบิ้งลูก ทายาทควายดังต่อไปของบ้านโน้นสะเหลาเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ
6 นาที